รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เธอรู้บ้างไหมสิ่งใดสิ่งหนึ่งซึ่งเราก็คุ้นเคย แต่พอเฉลยลงเอยว่ามันไม่มีแค่เรื่องเดียว หลายสิ่งหลายอย่าง สร้างสรรค์จากฝันเพียงหนึ่งเดียว Ooh, Morning Story Morning Story เรื่องดีๆ ยามเช้า
สนับสนุนโดย Magic Farm Fresh
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการ
Morning Story
เรื่องดีๆยามเช้า
เรื่องดียามเช้าค่ะ
มาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเราทุกเช้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ
เวลา เก้าโมงเช้าถึง เก้าโมงครึ่งโดยประมาณค่ะ
และวันนี้นะครับถือว่าเป็นเช้าแรกของรายการ Morning Story ของเรานะครับก็ขออนุญาตแนะนำตัวให้คุณผู้ชมได้รู้จักกับพวกเราทั้งห้าคนเลยแล้วกันนะครับผมแม็กซ์บุญยฤทธิ์ดุจพิบูลผลครับ
ค่ะ เอมม่าสุไลมานค่ะ
เมการวีค่ะ
ยุ้ยชมัยพรค่ะ
เอยธัญวันค่ะ
โอ้โหนะคะซึ่งเราทั้งห้าคนนะคะจะนำเรื่องราวดีๆยามเช้าอย่างนี้เนี่ยค่ะ
น่ารักสุดๆด้วย
ส่งตรงไปถึงบ้านนะคะ ถึงต่อหน้าคุณผู้ชมเลยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องดีๆอยากคุยค่ะ จะพาไปรู้จักกับการสร้างรายได้ สร้างอาชีพนะคะรวมไปถึงอัปเดตข่าวสารที่ทันสมัยด้วย
อืม
และในช่วงเรื่องดีๆ อยากเล่านะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะ มาทำความรู้จักกับความสวยความงาม และทริคดีๆ ในการดูแลสุขภาพแนวใหม่ที่ทำให้คุณไม่ตกเทรนด์ค่ะ
และเมย์ก็จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปช็อปชิมเที่ยวทุกที่ที่มีเรื่องเด็ด ในช่วงร้อยแปดเรื่องเด็ดร้อยเจ็ดเรื่องดีห้ามพลาดนะคะ
ส่วนเอยนะคะ ก็จะพาคุณผู้ชมเนี่ย ไปเจาะลึกกับแวดวงไฮโซ กับความเป็นที่สุดที่คุณจะต้องร้องว่า โอ้โห อย่างแน่นอนค่ะ
น่าสนใจมากๆเลยและแม็กนะครับจะพาคุณผู้ชมครับอาสาพาไปพบกับเรื่องราวแปลกๆใหม่ๆสถานที่ที่แบบว่าโอ้โหแบบอลังการมากๆนะครับมาฝากคุณผู้ชมกันขออนุญาตถามก่อนใครเอาจักรยานมาตั้งตรงนี้เนี่ยไม่เข้าใจ
ค่ะ อืม
เออ นั่นส
นี่สองคันเลย
ิ
เออ
ของใครหรือเปล่า
ยุ้ยเองค่ะ
เอาของยุ้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
เอามาไหม
เอามาเข็นไว้แล้วก็มาไว้ตรงนี้แหละ
เอา
ไม่ใช่ค่ะ คือว่าวันนี้นะคะ เรื่องดีๆ อยากเล่าวันนี้ประเดิมเช้าแรกของ Morning Story เราค่ะ จะมาพูดคุยกันในเรื่องจักรยาน
อ๋
ค่ะ
ซึ่งยุ้ยเชื่อว่าแต่ละคนนะคะ
อ
ก็จะมีประสบการณ์เกี่ยวกับจักรยานที่แตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นมาแชร์กันดีกว่าว่าแต่ละคนเป็นยังไงเริ่มต้นก่อนเลยน้องเอ๋ยน้องคนสุดท้อง
อืม อืม
จักรยานน่าจะเป็นช่วงที่เอยแบบฝึกขี่จักรยานใหม่ๆ ใช่ไหมเราก็แบบเป็นปกติอะเวลาเด็กก็จะแบบพ่อแม่ก็ฝึกขี่อะไรเงี้ยแล้วแบบโหล้มลุกคลุกคลานอะไร
อืม
มีแผลไหม
เข้าดง
มีแผลไหมมีแผลไหม
มีแผลไหม
มีแผลเต็มขาเลยอะค่ะ
โอ้ยไหนไหนไหนแผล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 
มาเลยค่ะน้องแม็กคะมาเลยค่ะมาเลยค่ะ
เมย์ก็มีแผลเมย์ก็มีแผล
พี่เป็นห่วงแต่จะพึ่งแม่
แต่หลายคนนะคะ เมื่อพูดถึงจักรยานจะนึกถึงภาพยนตร์ค่ะโดยเฉพาะพี่เองก็นึกถึงนะ
อืม เรื่องอะไรครับพี่
โอ้โหเพิ่งจะออกโรงไปเมื่อไม่กี่วันนี้ที่ผ่านมานี่เอง
อ่ะจริงเหรอ
อ๋อ ต้องดังมาก
สดๆร้อนๆเลย
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
อี ทีค่ะคุณผู้ชมคะ
เอ
โอ้โห
พี่เอม
อ
ค่ะแม่เราสองคนก็ดูค่ะ
แม่เราสองคนชอบดูมาก
แม่พี่ก็ดูค่ะคุณน้องคะเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนนะคะที่ยังหลงรักนะคะความคลาสสิกของ
มัน สี่สิบปีแล้วพี่
อี ที เนี่ยคงจะนึกถึงจักรยานที่หนูน้อยกับ อี ที ขี่ไปแน่นอนเลย
ใช
แล้วพี่
่
อื
ยุ้ยล่ะคะมีเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับจักรยาน
ม
อ่ามีไหม
บ้างไหมคะ
คืออย่างนี้ค่ะ ตัวพี่ยุ้ยเองนะคะ ไม่ได้มีประสบการณ์โดยตรงกับจักรยานค่ะแต่มีประสบการณ์ที่หน้าสลากกินแบ่งค่ะ
ค่ะ
เวลาที่ไปเห็นจักรยานนะคะ ที่มาขายลอตเตอรี่เนี่ยเขามาจากที่เดียวกันนะคะมาจากที่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยค่ะ
ครับ
อือหื
เอาจริงเหรอ
ยกกันมาทั้งหมู่บ้านเลย
อ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเห็นลอตเตอรี่นะคะ ขี่จักรยานต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กที่ไหนนะคะมาจากที่นี่แน่นอนค่ะ
ครับ ก็เป็นอาชีพยอดฮิตอีกอาชีพหนึ่งเลยนะครับแต่วันนี้ค่รับแม็กมีเรื่องราวที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมกันที่คุณผู้ชมต้องแบบว่า
โอ้โห ใช
ถ้าเกิดว่าทำได้สักครั้งในชีวิตเนี่ยมันจะสุดยอดมากกับจักรยานคันนี้จักรยานคันนี้นะครับมีความแพงที่สุดในโลก
จริงเหรอ
โอ้โห
ลองทายราคากันไหม
อืม
ขำๆ
แพงเนี่ยนะหลักล้านแน่เลยพี่ว่า
หลักล้านชื่อจักรยานคันนี้นะครับคือ The Beverly Hill Edition นั่นเองเป็น Limited Edition ที่ผลิตขึ้นมานะครับราคาอยู่ที่หลักสิบครับ
อ้าว
แล้วไหนบอกว่าแพงที่สุดในโลกไง
เออ
หลักสิบที่พี่บอกคือสิบล้านสามสิบสองล้านบาทครับคุณผู้ชม
โอ้โห
โอ้ย
ไม่ใช่ธรรมดาเขามีการประกอบด้วย
แพงนะ
handmade ทั้งคันคือใช้มือประกอบใช้คนเนี่ยแหละ
นั่งเย็บเลยยังไงนะ
ไม่ใช่เสื้อผ้าจักรยาน
ค่ะ
ประกอบแบบนี้แหละเจ็ดร้อยห้าสิบชั่วโมงแล้วก็มีการประดับประดาด้วยเพชรสีดำเป็น
ค่ะ
black diamond
อื
หกร้อยเมตรแล้วก็ยังมีในส่วนของบุษราคำอีกหกร้อยเมตรใช่แล้วก็ยังมีเขาเรียกว่าการนำเขาเรียกเบาะอานเนี่ยแหละ
ม อื ม
อ่ะ
ด้วยหนังจระเข้
โอ้ยขอเพชรร่วงสักเม็ด
เฮ้ย
ยอด
นี่แล้วมันปั่นได้จริงเหรอ
เถอะ
มันปั่นได้จริง
เพราะว่ามันมีทั้งเพชรทั้งพลอยขนาดนี้เนี่ย
มันปั่นได้จริง
พอพี่แม็กพูดถึงเรื่องของจักรยาน
อืม
จักรยานที่เมย์จะพูดถึงนะคะคือว่ามันเป็นการออกกำลังกายนะคะที่ตอนนี้เนี่ยเป็นเทรนด์ฮิตมากๆเลยเพราะว่าในกลุ่มของศิลปิน
อืม
ค่ะ
ดาราคนดังในสังคมนะเขาก็หันมานิยมปั่นจักรยานมีเส้นทางหนึ่งที่ยาวแล้วก็สวย
โอ้
โอ้โอ้โห
มากๆเลย ริมทะเลจ้าไม่ใช่กระจอกนะจ๊ะที่นี่นะบรรยากาศก็ดีทิวทัศน์ก็ดีแล้วก็มี bike lane ด้วยบอกแค่นิดเดียวพอเมย์ได้เก็บภาพเลยค่ะความสวยงามให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันค่ะ
อืมอ้าวเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
และตอนนี้เมย์ก็มาอยู่ที่ถนนเฉลิมบุรพาชลทิศค่ะถนนเลียบทะเลที่ยาวและสวยงามที่สุดในประเทศไทยมีความพิเศษตรงที่ว่ามีช่องทางให้สำหรับนักปั่นจักรยานได้ปั่นดื่มด่ำธรรมชาติที่สวยสดงดงามและมีจุดที่น่าสนใจต่างๆมากมายปั่นมาคนเดียวก็เหงาจะแย่เลยค่ะคุณผู้ชมเมย์ได้นัดกับพี่สันติค่ะเป็นทีมเพื่อนนักปั่นจังหวัดจันทบุรีเดี๋ยวเราไปพบกับพี่เขาเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะพี่สันติ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่พี่พี่สันติคะนี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่เมย์มาถนนเส้นนี้ เรียกได้ว่าถนนเส้นนี้เนี่ยสวยงามตลอดทั้งเส้นทาง แล้วก็ได้ข่าวมาว่ามีจุดที่น่าสนใจต่างๆ มากมายเลยมีอะไรบ้างคะ
คือในหาดคุ้งวิมานเนี่ยก็จะมีจุดชมวิวก็คือเนินนางพญา
โอ
นะฮะแล้วก็มีจุดชมวิวพระยืนนะฮะจะมีอยู่สองจุดใหญ่ๆ
้ ค่ะ ค่ะ โอ้ค่ะ
นะฮะในถนนเส้นนี้
ค่ะ
ส่วนต่อจากนี้ไปมันก็จะมีมีสะพานซึ่งซึ่งเราก็ต้องปั่นไปอีกอีกจุดหนึ่งก็คือเป็นสะพานข้ามทะเลก็คือปากน้ำแขมหนู
อ๋อค่ะ
แล้วก็มีสะพานข้ามทะเลที่ ปากน้ำแหลมสิงห์ จะมีอีกสองสะพานหลักๆที่ที่เป็นจุดชมวิวและถ่ายรูปค่อนข้างสวยแล้วก็มี
ค่ะ
bike lane ก็คือจะมีทางของจักรยาน
อ๋อค่ะ
ซึ่งมันก็ปลอดภัยสำหรับนักจักรยานที่อยากจะมาปั่นนะฮะในในในพื้นที่ทางด้านทางด้านทะเลนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ถ้างั้นตอนนี้เนี่ยเมย์ขอให้พี่สันติและทีมเพื่อนๆเนี่ยเป็นไกด์พาเมย์ไปชมจุดที่น่าสนใจได้ไหมคะ
ครับยินดีครับ
โอ้โห เห็นได้ว่าที่นี่เนี่ยมีวิวที่สวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็เส้นทางนั้นนะคะ คือเส้นทางที่เราปั่นจักรยานมาใช่ไหมคะ
ใช่เส้นทางนั้นคือเส้นทางที่เราปั่นขึ้นมาเมื่อสักครู่เนาะ
ค่ะ
ก็คือต้องบอกก่อนถ้าถ่ายรูปลงไปเนี่ยเราจะเห็นเป็นสีแดงๆนั่นคือเลนของจักรยานนะฮะจากที่เรามองถ้าตรงโค้งนะครับ
อืม ค่ะ
อ่าไล่ขึ้นมา ซึ่งค่อนข้างปลอดภัยสำหรับนักจักรยานที่จะมาท่องเที่ยวแล้วก็มาปั่นในพื้นที่นี้ผมบอกเลยว่าปลอดภัยเพราะว่ามันมีช่องจักรยานโดยเฉพาะ
ค่ะ
ครับ
ไม่อยากจะให้พี่สันติพูดถึงเรื่องราวดีๆ ที่เกี่ยวกับการปั่นจักรยานสักนิดหน่อยค่ะ
คือจักรยานต้องบอกก่อนว่า อันดับแรกคือเราได้สุขภาพนะครับอันดับสองเราได้ท่องเที่ยว
ค่ะ
นะฮะอันดับสามเราจะได้เพื่อนที่ปั่นจักรยานต้องบอกก่อนว่าสังคมจักรยานเป็นสังคมที่น่ารัก
ค่ะ
นะฮะการขี่จักรยานเนี่ยไม่ว่าคุณจะขี่จักรยานถูกหรือแพงเวลาเจอกันเนี่ยเขาจะมีรอยยิ้มแล้วก็จะมีการส่งยกไม้ยกมือทักทายกัน
ค่ะ ค่ะ
นี่คือเสน่ห์ของจักรยาน
วันนี้นะคะเมย์ก็ได้รับทั้งความรู้และเรื่องราวสาระดีๆที่เกี่ยวกับการปั่นจักรยานนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่สันติและเพื่อนๆพี่สันติมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
กลับไปต่อกันที่ห้องส่งนะคะ เราจะไปคุยเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับจักรยานกันค่ะ
โอ
โอ้โห
้
นี่สวยจริงๆนะเนี่ย
น่าไปเที่ยวเนาะ
ใช่ค่ะ
น้องเมย์เจ๋งจริงๆเลย
โอ้โห
เฮ้ยแต่ของพี่พี่ก็ว่าพี่ก็โอเคนะมีทั้งเพชรมีทั้งความเป็น
อะ
limited ราคาก็ดี
แต่ของเมย์นะคะ บรรยากาศดีเห็นแล้วก็แบบเหมือนที่บอกไปไงว่าบรรยากาศดีจริงๆไม่ได้โมนะจ๊ะเพราะมันยาวแล้วก็สวยมา
อื ม เอาละค่ะเอาละค่ะ
ก
เอาละค่ะเชื่อแล้วค่ะว่าสวยจริงดีจริงนะคะแต่เรื่องราวเกี่ยวกับจักรยานยังไม่จบค่ะช่วงหน้าในช่วงเรื่องดีๆอยากคุยนะคะก็ยังมีเรื่องเกี่ยวกับจักรยานค่ะที่สร้างรายได้สร้างอาชีพแต่ว่าจะสร้างอย่างไรนั้นนะคะพักกันแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามเรื่องราวนี้กันค่ะ
อืม ครับ สักครู่เดียวครับ
เล่าถึงเคสแปลกๆที่เคยเจอมาอย่างอย่างทางด้านคุณบอยเจออะไรที่แปลกที่สุดคะ
จริงๆมีหลายเคสครับ
ค่ะ
มูลค่าสูงสุดของในแพ็กเกจเราก็มีตั้งสามสิบล้าน
สามสิบล้าน
Morning Story
เรื่องดีๆยามเช้า
ไอโอดีอยู่ที่ไหนนะนี่ไงมันอยู่ในอาหารทะเล
มีอยู่ในเกลือบริโภคเสริมไอโอดีนด้วยนะจ๊ะ แล้วก็
ในแกงจืดชามนี้ด้วย
ใส่ใจเรื่องคุณค่าไอโอดีนต้อง
เกลือปรุงทิพย์
เกลือปรุงทิพย์เกลือบริโภคเสริมไอโอดีน
โลตัสโลตัสน่องไก่เคี้ยวมันสะใจ น่องไก่บิ๊กบึ้ม อร่อยไม่เหมือนใครโลตัสขนมน่องไก่ตราดอกบัวใหม่อร่อยทั้งสามรส
ฟุตบอลก็เหมือนชีวิต เวลาล้มแล้วต้องรีบลุก
ผมเติมน้ำยาแอร์มาเป็นพันๆครั้ง ซ่อมน้ำหยดมาเป็นร้อยๆเครื่อง ผมพร้อมจะทำทุกที่ ยกเว้นที่เดียว บ้านผมเอง ล้างอย่างเดียวไม่จุกจิก
ช่างเลือก Eminent Air
ไอโอดีอยู่ที่ไหนนะนี่ไงมันอยู่ในอาหารทะเล
มีอยู่ในเกลือบริโภคเสริมไอโอดีนด้วยนะจ๊ะ แล้วก็
ในแกงจืดชามนี้ด้วย
ใส่ใจเรื่องคุณค่าไอโอดีนต้อง
เกลือปรุงทิพย์
เกลือปรุงทิพย์เกลือบริโภคเสริมไอโอดีน
คุณผู้ชมทราบไหมครับว่ากรุงเทพมหานครประสบกับปัญหาน้ำเน่าเสียมานานเท่าไหร่แล้ว
ไม่ทราบครับเกิดมาก็เห็นแล้วครับ ผมยังไม่เคยเห็นมันใสเลยครับ
ร่วมกันคืนคลองใสให้กทมองค์การจัดการน้ำเสียกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ผมเติมน้ำยาแอร์มาเป็นพันๆครั้ง ซ่อมน้ำหยดมาเป็นร้อยๆเครื่อง ผมพร้อมจะทำทุกที่ ยกเว้นที่เดียว บ้านผมเอง ล้างอย่างเดียวไม่จุกจิก
ช่างเลือก Eminent Air
อารมณ์ดีเลยเหรอ
ก็พี่ปอเขาชวนหนูไปบ้านค่ะ
เอ๊ะ ปอเขาชวนพี่
พี่ปอเขาก็ชวนหนูค่ะ
พี่ปอก็ชวนผมเหมือนกัน
ก็ชวนมาดูให้เห็นกับตา ว่าบ้านปอก็ปลูกต้นกระดาษ Double A เพื่อเปลี่ยนคันนาให้เป็นความสุขของหลายคน อ้าวลุง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
Double A กระดาษคุณภาพจากคันนา
Morning Story
สนับสนุนโดยเกลือปรุงทิพย์
Morning Story
เรื่องดีๆอยากคุย
เมื่อไหร่ของจะมาส่งสักทีอะคะพี่เมย์พี่ยุ้ย
นั่นน่ะสิพี่ยุ้ยรอนานแล้วนะเนี่ยใจเย็นๆค่ะน้องเอ๋ยน้องเมย์นี่ยังไม่ถึงเวลาส่งเลยนะคะพี่มั่นใจค่ะยังไงเจ้านี้ส่งตรงถึงที่ตรงเวลาแน่ๆเลย
แน่ใจปะเนี่ยอยากได้ของแบบรอ
ตื่นเต้น
อุ้ยเท่มากเลยอะน้องเห็นไหมพี่บอกแล้วตรงเวลาเป๊ะเลย
มาแล้วครับ
รับส่งด้วยจักรยานบริการด้วยสังคมครับ
ขอบคุณค่ะ
สภา
อันนี้ของพี่ยุ้ยค่ะอันนี้ของพี่เมย์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ท่านผู้ชมคะ และนี่ก็คือทีม Bike Messenger ผู้ที่ทำธุรกิจแนวใหม่ ที่ใช้เพียงสองขาปั่นแต่สร้างรายได้ได้มากมายมหาศาลเลยทีเดียว และเรื่องที่น่าสนใจมากขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวเชิญพี่มนตรีเนี่ยไปเล่าให้เราฟังที่ห้องรับแขกของ Morning Story เลยค่ะ
และตอนนี้นะคะพี่แม็กซ์และพี่แอมมารอเราอยู่ในช่วงเรื่องดีๆอยากคุยค่ะ เชิญเลยค่ะพี่มนตรี
เชิญพี่มนตรีด้านนี้เลยค่ะ
มาแล้วค่ะพี่แม็กซ์พี่แอมมา
เชิญเลยครับพี่มนตรีครับ ขอบคุณสาวๆด้วยนะครับ
ค่ะ
เชิญนั่งเลยครับพี่
สวัสดีคะ
สวัสดีคร่ับพี่มนตรีกับพี่บอย
ครับ
วันนี้คือพี่มนตรีเมื่อกี้สาวๆกรี๊ดกันลืมเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็นี่คือพี่บอยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
หล่อๆกันทั้งนั้นเลย ถอดแว่นนิดนึงได้ไหมพี่เห็นสาวกรี๊ดกันใหญ่เมื่อกี้
ได้ครับ
อือหื
โอ้โห
อ
ถอดแว่นแล้วหล่อมากกว่าเดิมอีก อันดับแรกถามก่อนเลยครับ Bike Messenger จริงๆแล้วคืออะไรครับ
Bike Messenger ก็คือพนักงานปั่นจักรยานรับส่งเอกสาร
ทำไมถึงเริ่มต้นมาเปิดเป็นรูปแบบธุรกิจในประเทศไทยคะ
ทีนี้เรารู้ปัญหาไงว่าการเดินทางในเมืองเนี่ยมันเกิดปัญหาว่าเดินทางด้วยความยากลำบากเสียเวลานานมากเรา
ค่ะ
ครับ
ใช้จักรยานในการเดินทางไปทำงานนะฮะเราทำให้เกิดกิจกรรมเกิดการสันทนาการเกิดขึ้นระหว่างกลุ่มคนที่ปั่นจักรยานร่วมกันนะฮะทำให้เกิด
ครับ อืม ครับผม
การรวมตัวของกลุ่ม
แล้วตอนนี้เริ่มต้นมากี่ปีแล้วครับ
เป็นลักษณะที่เป็นธุรกิจเป็นบริษัทประมาณสองปี
สองปี
อืมมีการวางแผนในเรื่องของการตลาดอย่างไรคะเพราะว่าเราก็มีคู่แข่งเนาะอย่างเช่นวินมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นคู่แข่งสำคัญของธุรกิจ
อืม ใช่
Bike Messenger เลยทีเดียวอะ
อย่างเราง่ายๆเลยเราเราส่งตรงเวลา
ครับ
อ๋อข้อดีตรงเวลาค่ะ
คือเราเราคำนวณได้เลยว่าเราจะส่งได้ถึงกี่โมง
อืม
อื
ครับ
ครับแล้วก็เราดูแลของข้างในที่ส่งให้
ม
อ่า
ลองเล่าถึงเคสแปลกๆที่เคยเจอมาอย่างอย่างทางด้านคุณบอยเจออะไรที่แปลกที่สุดคะ
จริงๆมีหลายเคสนะครับ
ค่ะ
ก็มูลค่าสูงสุดของในแพ็กเกจเราก็มี
ครับ
ค่ะ
ตั้งมีสามสิบล้าน
สามสิบล้าน
ว้าว คุณมนตรีเจออะไรที่แปลก
พี่พี่มนตรีล่ะ ครับ
ในการขนส่งบ้างคะ
จริงๆเรื่องความแปลกก็คือเรื่องของความประทับใจมากกว่าในการ
ยัง
ค่ะ
ทำงานนะฮะอย่างเช่นเราทำงานไปส่งคนอย่างเงี้ย
ไงพี่ อืม
ซึ่งเราก็ไม่คิดว่าเราจักรยานเนี่ยจะเอาไปส่งคนหรอกเพราะว่าบังเอิญที่เราต้องไปส่งคนที่เขาเอ่อไม่สามารถเดินทางได้เป็นคน
อืม
ฮะ
แก่อย่างเงี้ยแต่ว่า
อ
อืม
เขาก็
ืม
เขาก็ happy กับเราที่เราไปทำงานให้แต่ว่าเราไม่ได้คิดมูลค่านะครับเพราะว่าทำงานให้แบบเออเราก็
ครับครับ
เพื่อสังคม
เห็นว่าเราต้องเดินทาง
ออกมาช่วยสังคม กรุงเทพมันไม่ใช่เล็กๆนะ
ค่ะ
แล้วเวลาส่งถ้าเกิดว่าสมมติอยู่เขตหนึ่งที่มุ่งหน้าไปอีกเขตหนึ่งแล้วมันระยะทางมันไกลมาก เราจะส่งกันยังไง
จริงๆแล้วเราเอ่อวิธีการทำงานของเราเนี่ยเราเราไม่เราไม่ทำงานคนเดียวเราจะทำงานเป็นทีม
ครับ อืม
นี้ทีมงานของเราในแต่ละ
อืม
จุดแต่ละคนเนี่ยเราก็จะมีบอกว่าคุณเนี่ยมีรัศมีในการทำงานเท่าไหร่คนไหนมันเชื่อมกันตรงไหนเราก็ให้โฉบไปรับงานนั้นเพื่อไม่ให้เขาเดินทางที่ไกลเกินกว่าที่เขาจะทำงาน
อ่า ระยะทางเนี่ยครอบคลุมพื้นที่กรุงเทพมหานครไหมคะหรือว่าสามารถขยายไปยังส่วนของปริมณฑลไหมคะ
อืม
จริงๆครอบคลุมนะครับแต่ว่าตรงปริมณฑลนี่เป็นเขตแบบว่าตะเข็บเล็กๆอะไรเงี้ยอาจจะถึงบางบ่อเลยสนามบินสุวรรณภูมิไปหน่อย
ค่ะ ก็ได้อยู่ อ๋อแต่บางพื้นที่เนี่ยก็บอกว่ามีถนนที่ค่อนข้างที่จะขรุขระมีการ
อ๋อ
save ตัวเองอย่างไรในกรณีที่ต้องผ่านถนนใหญ่ที่ไม่ใช่ซอกซอยอะค่ะ
จริงๆแล้วก่อนจะมาปั่นกับเรานะครับเรา
ค่ะ
ครับ
เรามี test เรามี training ให้ด้วย
อืม
อ๋อดีนะคะ
ฝึกปั่นจักรยานในลักษณะของการส่งเอกสารโดยเฉพาะ
เรามีฝึกทั้งไปทะเลเป็นภาคทะเลภาคภูเขาภาค
อืม
ฮะ
ใต้อะไร
โอ้
ค่ะ
ก็คือแบบว่ารับกับทุกสภาพถนนที่อาจจะเจอเกิดขึ้นได้ในลักษณะนั้น
ก็มีฝึกล้มด้วย
อ่ะฝึกอะไรนะฮะ
ฝึกล้ม
ฝึกล้ม
ฝึกล้ม คือล้มยังไงให้ปลอดภัย
อืม
ครับ
อยากจะรู้ในเรื่องของราคาค่ะคิดยังไง
คือราคาเนี่ยเราคิดขั้นต่ำคือหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ขยับมาเป็นแต่ละเขตนะฮะ
อืม ค่ะ คือคิดตามน้ำหนักของของหรือว่าคิดตามระยะทางที่ปั่นไป
จริงๆเริ่มมาจากระยะทางครับ
ค่ะ
ครับ
น้ำหนักของเป็นแค่ตัวประกอบตัวหนึ่งคือ
อื
อืม
คือหนักเราพยายามจะกำหนดว่าหนักไม่เกินยี่สิบกิโลกรัมที่
ม
อืมอืม
เราจะไปได้ในแต่ละครั้ง
ครับผม
นะฮะ
อืม
ถ้ามากกว่านี้เราเราต้องกำหนดแล้วว่ามันมันมันมีอะไรบ้างมัน
อ๋
อ
เกิดอะไรขึ้นครับ
ื
อ
ม
พูดถึงเรื่องของความปลอดภัยฮะ จริง ๆ แล้วทีมของเรานี่ต้องมีการเตรียมตัวหรือเตรียมความพร้อมอุปกรณ์อะไรยังไงบ้างครับ
มีครับในทีมจะมีข้อกำหนดต้องมีหมวกกันน็อก
ครับ
life safety wear helmet
ค่ะเป็นแบบนั้นเหรอคะหรือแบบนี้อ่ะ
อืม
มีแบบนี้
ค่ะ
ครับผม
แบบนี้ครับ
อ่า ใช้สำหรับปั่นจักรยาน แล้วก็
ใช่ครับ
ค่ะ
ต้องมีอะไรอีกฮะ
มีถุงมือ
ถุงมือที่ใส่อียู่
ม
อื
แว่นกันลมแว่นกันแดด
ม
ครับผม
มีกระเป๋าหลัง
อืมกระเป๋าหลังก็คือแบบนี้
ค่ะ
แบบนี้ที่จะปั๊มเพสแอร์เข้าไปข้างในเพื่อป้องกัน
นี่ ครับ
ค่ะ
หลังเวลาล้ม
อืมช่วย
อืม
save ตัวเองไปในตัวด้วย แล้วก็สินค้าด้วย
ครับ
ใช่ไหมครับ แล้วก็เสื้อทีมใช่ไหมแบบนี้
อืม
มีเสื้อทีมแบบนี้มีเสื้อทีมแบบสีเขียวแล้วก็จำกัดความเร็วในการปั่น
อืม จำกัดความเร็วการปั่นนี่คือยังไงฮะ
ค่ะ
เอ่อรถของทีมจะเป็นรถที่สั่งมาเป็น single speed
ครับ
single speed ก็จะมีความเร็วที่ตัวเฟืองและตัวข้อหลังของของมันเนี่ยจะได้ความเร็ว
ครับ
max แค่นี้
อืม
อืม โดยประมาณแล้วจริงๆ คือ speed เท่าไหร่ฮะ
คือ max ของเขาก็คือสี่สิบ
สี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอ๋อ
ครับแต่ว่าในทีมเนี่ย
ครับ
เฉลี่ยแล้วจะปั่นอยู่ยี่สิบห้า
คิดว่าการปั่นจักรยานให้อะไรกับพวกพี่ครับ
คือจักรยานเนี่ยเริ่มต้นคือมันให้กับสิ่งตัวเองก็คือร่างกายเราแข็งแรงขึ้น
ครับ
นะฮะปั่นจักรยานแล้วร่างกายก็จะดูดีขึ้น
อืม
คุณมีสังคมที่มากกว่ามากกว่าเดิมนะฮะ
ครับ
อืม
ปั่นจักรยานแล้วได้เพื่อน
ครับ
ค่ะ
อ่าก็คืออยู่ในกลุ่มก๊วนใหม่ๆคือจักรยานเนี่ยต้องบอกว่าเป็นมิตรภาพไร้พรมแดนจริงๆ
ครับ
ไม่มีชนชั้นวรรณะนะฮะทุกคนคือเพื่อนแล้วขึ้นจักรยานเมื่อไหร่คุณบอกว่าคุณเหนื่อยเท่ากันคุณ
ค่ะ
อืม
ออกแรงเท่ากันแน่คือเนี่ยเหนื่อยเหมือนกันนั่น
ค่ะ
ครับผม
นะครับคือมิตรภาพไร้พรมแดนที่เกิดขึ้นแต่ที่สำคัญนะครับ
ยอด ครับ
ค่ะ
ในส่วนตัวของ Bike Messenger เองเนี่ยคือเราจะพยายามปั่นจักรยานจนกว่ากรุงเทพมันจะเย็น
นี
อื
ครับ
ดีมาก
นะคะเป็นคอนเซ็ปต์ที่ดีเลยทีเดียวนะคะและท่านค่ะที่รับชมอยู่นะคะสามารถที่จะนำไปประยุกต์นะคะในการประกอบอาชีพในการสร้างรายได้ที่เหมาะสมให้กับตัวเองนะคะทีมงาน Bike Messenger ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะที่น่าสนใจที่เรานำมาเสนอในช่วงเวลานี้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ
จักรยานแม่บ้าน
จังเลยอ่ะ
ถ้าพี่จะท่ายากขนาดนี้ยอมนะคะ
ท่ายากมาก่อนรูปร่างที่มาที่หลังอะ
คือแหละดูพริ้วมากเลย
ใช่
เดี๋ยวดูนะคะ
มันเหมือนเหมือนเขากำลังเต้นอยู่
Morning Story เรื่องดีๆ ยามเช้า
ผมเลือกไม่ได้ที่ต้องมาเติมน้ำยาแอร์ตอนคุณกินข้าว แก้แอร์เสียงดังตอนคุณจะนอน ผมเลือกไม่ได้ เพราะผมไม่ได้เลือกแอร์ให้คุณตั้งแต่แรก
แล้วช่างเลือกอะไรอ่ะ
ล้างอย่างเดียวไม่จุกจิก
ช่างเลือก Eminent Air
ไอโอดีอยู่ที่ไหนนะ นี่ไง มันอยู่ในอาหารทะเล
มีอยู่ในเกลือบริโภค เสริมไอโอดีนด้วยนะจ๊ะ แล้วก็
ในแกงจืดชามนี้ด้วย
ใส่ใจเรื่องคุณค่าไอโอดีน ต้อง
เกลือปรุงทิพย์
เกลือปรุงทิพย์เกลือบริโภคเสริมไอโอดีน
โลตัสโลตัสน่องไก่เขียวมันสะใจ ซื้อน่องไก่บิ๊กบึ้ม อร่อยไม่เหมือนใคร โลตัสขนมน่องไก่ตราดอกบัวใหม่อร่อยสามรส
ผมเติมน้ำยาแอร์มาเป็นพันๆครั้ง ซ่อมน้ำหยดมาเป็นร้อยๆเครื่อง ผมพร้อมจะทำทุกที่ ยกเว้นที่เดียว บ้านผมเอง ล้างอย่างเดียวไม่จุกจิก
ช่างเลือก Eminent Air
อารมณ์ดีเลยเหรอ ก็พี่ปอเขาชวนหนูไปบ้านค่ะ เอ๊ะ ปอเขาชวนพี่ ปอเขาก็ชวนหนูค่ะ
พี่ปอก็ชวนผมเหมือนกัน ก็ชวนมาดูให้เห็นกับตา ว่าบ้านปอก็ปลูกต้นกระดาษ Double A เพื่อเปลี่ยนคันนาให้เป็นความสุขของหลายคน อ้าวลุง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
Double A กระดาษคุณภาพจากคันนา
คุณผู้ชมทราบไหมครับว่ากรุงเทพมหานครประสบกับปัญหาน้ำเน่าเสียมานานเท่าไหร่แล้ว
ไม่ทราบครับเกิดมาก็เห็นแล้วครับ ผมยังไม่เคยเห็นมันใสเลยครับ
ร่วมกันคืนคลองใสให้กทม องค์การจัดการน้ำเสียกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ผมเติมน้ำยาแอร์มาเป็นพันๆครั้ง ซ่อมน้ำหยดมาเป็นร้อยๆเครื่อง ผมพร้อมจะทำทุกที่ ยกเว้นที่เดียว บ้านผมเอง
ล้างอย่างเดียวไม่จุกจิก
ช่างเลือก Eminent Air
ไอโอดีอยู่ที่ไหนนะ นี่ไง มันอยู่ในอาหารทะเล
มีอยู่ในเกลือบริโภค เสริมไอโอดีนด้วยนะจ๊ะ แล้วก็
ในแกงจืดชามนี้ด้วย
ใส่ใจเรื่องคุณค่าไอโอดีน ต้อง
เกลือปรุงทิพย์
เกลือปรุงทิพย์เกลือบริโภคเสริมไอโอดีน
Morning Story
สนับสนุนโดย เครื่องปรับอากาศ Eminent
Morning Story
ร้อยแปดเรื่องเด็ด ร้อยเจ็ดเรื่องดี
กลับมาอยู่กันต่อครับกับ Morning Story ในช่วงสุดท้ายของรายการของเราในช่วงนี้นะครับกับช่วงร้อยแปดเรื่องเด็ดร้อยเจ็ดเรื่องดีครับในช่วงนี้แม็กได้นำคลิปมาฝากคุณผู้ชมกันเป็นสองคลิปด้วยกันคลิปแรกเป็นคลิปจักรยานที่จักรยานแม่บ้านแต่ว่านำไปเล่นเป็น
ค่ะ อืม
extreme
อยากดูแล้วว่า
เอออันเนี้ยประหลาดจริงๆแบบแปลกด้วยอีกคลิปหนึ่งครับเป็นความสามารถของเด็กหนุ่มที่แบบว่าปั่นจักรยานเอ้ยยังไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวไปดูกันเอออ่ะถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้อยากดูแล้วอยากดูแล้ว ค่ะ
นี
โอ้โห
่ เป็นยังไงจักรยานแม่บ้าน
แม็ก เจ๋งจังเลยอ่ะ
แค่พี่จะท่ายากขนาดนี้ยอมนะคะ
<laughs> ถ้ายากมาก่อนรูปร่างที่มาที่หลังอะ
คือแหละดูพริ้วมากเลยอ่ะ
ใช่ เนี่ย
แล้วแบบไม่ล้มอ่ะ
ไม่ล้มเลย
ลีลาดีมากๆเลยค่ะพี่แม่ค่ะ
อืม
เด็ดนะฮะ
จะเป็นเลขแปดแล้วค่ะล้อค่ะสังเกตดูนะคะ
นี่เอ๊บ เฮ้ยมันเหมือนเหมือนเขากำลังเต้นอยู่
แล้วเขาต้องรักษาสมดุลให้ดีด้วยนะระหว่างตัวเขากับจักรยานให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะ
ใช่
พี่แม็กถ้าเป็น
คะ
ค่ะ
อย่างนี้แสดงว่าเขาต้องฝึกนานใช่ไหมคะ
มากมาก
อาจจะฝึกจากกายกรรมเปียงยางมาก่อนนะคะอาจจะได้เห
เห็นยุ้ยบอกยุ้ยทำได้
ไม่ได้
รอคะยุ้ย นี่นี่คลิปนี้คลิปนี้
นี่นี่นี่ความสามารถที่สอง
อันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเด็กน้อยดูอยู่เนี่ยอยากเรียนแบบเนี่ยต้องมีผู้ปกครองดูแลด้วยนะอันตรายนะอันนี้เขาฝึกมาอย่างดีแล้ว
อืม ใช่ รู้สึกว่าจะเป็นคนไทยนะรู้สึกว่าเป็นคนไทย
ถนนก็บางทีก็ดูด้วยนะ ถ้าไปฝึกเนี่ยดูที่โล่งๆอย่างนี้ดีกว่า
ควรจะเลือกฝึกในสถานที่ที่เหมาะสม
ใช่
ถูกต้อง
ทำได้งามมากอ่ะ
ใช่
ใช่
โอ้โห
เพราะว่านี่คือเป็นความสามารถเฉพาะตัวใช่ไหม
น้องเอ๋ยเคยปั่นไหม
แต่ยกล้อ
ใช่
คะพี่แม็กแบบนี้
ไม่ได้
ใช่ครับเป็นความสามารถเฉพาะตัว
แม่ทำได้ไหม
ทำไม่ได้ครับแต่ปั่นสองล้อได้ครับ
ค่ะแม่ต้องปั่นข้ามห้วยอย่างเงี้ยได้นะคะอ่า
อ่า ปั่นความคุย
ปั่นลอดใต้ทางด่วนเงี้ยแม่ทำได้พี่เชื่อ
ล่า
นี่เขามีคู่ซีมาด้วยคราวนี้เห็นหรือเปล่า
ใช่ ก็เหมือนเป็นเป็นกลุ่มเพื่อนกัน
อืมวันหลังต้องไปฝากตัวเป็นศิษย์กับน้องสองคนนี้แล้วล่ะ
นะฮะ อ่ะ สุดยอดเก่งจริงๆ
โอ้โห
โอ้โห นี
นี่
โอ้โห
ตบมือให้เลยคะ
สุดย่อดเลยนะครับคุณผู้ชมครับเนี่ยต้องบอกว่าเรื่องราวของ Morning Story ของเราจะครบรสแบบนี้ทุกๆวันนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับจักรยานเริ่มต้นจากการท่องเที่ยว
ค่ะ
ค่ะ
กับไปปั่นจักรยานกันกับ Bike Lane ใช่ไหมฮะแล้วก็เรื่องราวของจักรยานสร้างอาชีพนั่นเองครับ
ค่ะ Messenger ค่ะ
ค่ะ
ครับผมอ่ะ
แล้วก็เราไปถึงน้องเอ๋ยวันนี้มีของฝากในเรื่องจักรยาน
ถูกต้อง
ใช่แล้วค่ะ
ด้วย
นี่เลย เอยก็มีเสื้อ่จากทีมที่
นี
สวยจังเล
Bike Center มาฝาก
ย
แล้วก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมทางบ้านคนไหนอยากได้เนี่ย ก็ติดตาม Facebook ของ Morning Story เลยนะ
ใช
ค่
่
แล้วเลยค่ะส่วนเรื่องดีๆในวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วค่ะกลับมาติดตามเรื่องดีๆ
ะ
Morning Story ได้ในวันพรุ่งนี้กับเรื่องอะไรคะพี่เอมม่า
พรุ่งนี้นะคะพี่จะพาน้องๆค่ะ ไปพบกับมหัศจรรย์แห่งการดม
ดม
ดมอย่างนี้แหละดมอย่างนี้แหละ
อื
แต่ว่าเป็นการดมที่สร้างรายได้
ม
สร้างอาชีพ แล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยด้วยนะคะ
ว้าว
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะ Magic Farm Fresh ค่ะ
กระบุงทิพย์ค่ะ
และเครื่องปรับอากาศ Eminent ค่ะ
วันนี้นะครับเราทั้งห้าคนขอตัวลาไปก่อนแล้วครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับรายการ Morning Story ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
Morning Story สวัสดีค่ะ
Morning Story.